พาไปเดินดูบรรยากาศแถวระยองครับ พระเจดีย์กลางน้ำ ก็สวยครับ ธรรมชาติดี เดินเลาะๆไปก็จะมีป่าชายเลนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเข้าประตูสี่ เราจะเดินทะลุประตูสี่ไปครับเพื่อนๆ ไปดูป่าชายเลนกันว่าอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน สวยครับ แต่ก็ ร้อนหน่อย ไม่เป็นไรครับ เราสายลุย ไปไปไปลุยครับ ใครที่จะมาเที่ยวนะครับ พกร่มมาดีที่สุดครับ มันไม่ร้อน รู้สึกว่าหลายกิโลอยู่ครับ ถ้าเราจะเดินสะพานไม้ ผมก็ได้ ซื้อร่มมาจาก ดี ไอ วาย นี่แหละครับ ใกล้ๆบ้านเรา